สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูนุ่มนิ่มเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูนุ่มนิ่มจะพาเด็กๆ มาทำกระเป๋าใส่ดินสอกันค่ะ เราไปดูวัสดุอุปกรณ์กันนะคะ ไหมพรมค่ะ จานกระดาษ ปากกาเคมีค่ะ วัสดุอุปกรณ์ของเราก็มีเพียงสามอย่างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะใช้ไหมพรมค่ะ ร้อยเข้าไปในรูแล้วก็มัดเข้าด้วยกันค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะร้อยไหมพรมเข้าไปในรูถัดไปค่ะ เราจะร้อยจากด้านบนลงด้านล่างนะคะ เราก็จะใช้ปลายของเชือกด้านล่างนะคะ ร้อยเข้าไปตรงช่องว่างตรงนี้ค่ะ เราก็จะร้อยขึ้นมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็ดึงนะคะ จะได้แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำอีกรูหนึ่งกันนะคะ เราก็จะใช้เชือกร้อยลงไป แล้วก็เอาปลายเชือกด้านล่าง ร้อยขึ้นมาค่ะ แล้วก็ดึงนะคะ เราจะทำแบบนี้จนครบทุกรูเลยค่ะ พอเสร็จแล้วเราก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะมัดปมตรงเชือกนะคะ แล้วเราก็จะมัดปมตรงปลายเชือกนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็จะมาทำสายของกระเป๋ากันค่ะ เราจะร้อยไหมพรมนะคะ เข้าไปในรูที่อยู่ด้านบนนะคะ ทั้งสองรู แล้วก็มัดค่ะ กระเป๋าของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาตกแต่งกระเป๋าให้สวยงามกันค่ะ กระเป๋าดินสอของคุณครูนุ่มนิ่มก็เสร็จแล้วนะคะ แล้วเด็กๆล่ะคะทำกันได้หรือเปล่า ถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมเก็บวัสดุอุปกรณ์ต่างๆเข้าที่เรียบร้อยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูนุ่มนิ่มก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย